ขอเชิญสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญเททองหล่อพระประธาน พระพุทธรูปทรงเครื่องพระเจ้าฝนแสนห่า เพื่อไว้ประดิษฐานในกุฏิรับรองสงฆ์ณวัดทุ่งเอี้ยงตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์กำหนดการวันเสาร์ที่ 27 เดือนมกราคม พ.ศ. 2567 ตรงกับวันแรม2ค่ำเดือน 2 เวลา 18:09 น.พิธีบวงสรวง เวลา 19 น.เทศอานิสงส์ในการหล่อพระหนึ่งธรรมาสน์เวลา 20 น.พิธีเจริญพุทธมนต์พระสงฆ์9รูป เวลา 20:39 น.พิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระประธานอานิสงส์ในการทำบุญเททองหล่อพระพุทธรูป 1. อกุศลกรรมในอดีตชาติแต่ปางก่อนจะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาจากเบาให้เป็นศูนย์ 2. สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสัพยันตรายสลาย 3. เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติปางก่อนเมื่อได้รับส่วนบุญไปแล้วก็จะเลิกเว้นด้วยการไม่จองเวรร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองสำริดแท่งเล็ก 299 บาท แท่งใหญ่แท่งละ 999 บาท แผ่นทองร่วมทำบุญตามจิตศรัทธาโดยร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารออมสินหมายเลขบัญชี 0202-384-1969-9 ชื่อบัญชีวัดทุ่งเอี้ยง ติดต่อสอบถาม 091-032-7735 พระครูประสิทธิ์ธรรมประคุณ เจ้าอาวาสวัดทุ่งเอี้ยง